พี่แยมครับ ที่คนอยากรู้มากที่สุดวันนี้ก็คือ หนึ่ง ก็คือพี่แยมได้คลิปมาจากไหน เอาเท่าที่บอกได้นะครับ กับ สอง ก็คือคลิปเนี่ยให้ยืนยันรอบที่ แปดสิบห้า ว่าไม่ได้ตัดต่อใช่ไหมฮะ
อ่าโอเคจอดรถพอดีค่ะ
ครับ
อ่าคลิปนี้ได้จากไหนนะคะก็อย่างที่รายงานไปในข่าวนะคะก็ได้จากแหล่งข่าวนะคะที่อ่าได้ให้ครับให้ให้คลิปนี้มานะคะจากข้อเท็จจริงที่อยากที่จะให้การเปิดเผยเพราะว่าเราเองก็ไปเจอข้อมูลที่ไม่ตรงกับบันทึกผู้ถือที่เป็นเอกสารถามว่าคลิปนี้มีการตัดต่อหรือไม่นะคะต้องบอกว่าคลิปมันได้มาแค่สามนาทีดังนั้นมันก็ต้องถูกตัดจากคลิปของการบันทึกการประชุมที่มันเป็นยาวเป็นชั่วโมงแน่นอนเป็นคลิปที่ถูกตัดมาเฉพาะช่วงที่
ครับ ครับ อืม อืม อาๆ ครับ
พูดถึงประเด็นคำถามเรื่องนี้เท่านั้นเพราะมันอยู่ช่วงท้ายในวาระและถ้าหากทุกท่านไปเปรียบเทียบกับในเอกสารบันทึกการประชุมที่มีสิบสี่หน้าก็จะเห็นได้นะคะว่าตั้งแต่วาระที่หนึ่งจนถึงวาระที่เก้าเนี่ยประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับคำถามมันอยู่ในวาระที่เก้าดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคลิปยาวทั้งหมดตั้งแต่ต้นในเอกสารมามา
อืม ครับ อืม อืม <chuckles> ครับ
รายงานข่าวอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มันก็เป็นไปตามเอกสารไงคะแต่ไอ้ที่ข้อสงสัยที่เราตั้งคำถามก็คืออยู่ในช่วงท้ายดังนั้นคลิปที่ได้มาก็เป็นคลิปเฉพาะช่วงคำถามที่เป็นประเด็นเท่านั้นค่ะส่วน
อา ครับ อืม ครับ อืม
ที่ยามได้คลิปนั้นมาที่ทุกอาจจะเห็นคลิปเต็มไอ้ประมาณเกือบสามนาทีนั้นนะคะไอ้ไอ้ช่วงที่มันเกี่ยวเนื่องกับคำถามมันก็คือช่วงอาจจะค่อนๆมาเกือบสองนาทีใช่ไหมคะดังนั้นในข่าวสามมิติคนเห็นก็จะก็จะตัดมาเฉพาะในช่วงที่เป็นคำถาม
ครับ อืมครับ
ITV นั่นแหละดังนั้น
อืม ๆ
ไม่มีการตัดเนื้อในอะไรเลยไม่มีการตกแต่งแต่งเติมจากคลิปต้นฉบับนั่นก็ตอบนะคะในทางเทคนิคอย่างนี้ก็แล้วค่ะในการเทคนิคว่าได้คลิปมานะคะเป็นความยาวสามนาทีเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับ
อา ครับ อา ๆ อา
ITV จาก
ครับ
ที่เขาส่งมาต้นฉบับจะถูกตัดมาจากทั้งหมดอย่างไรก็อย่างที่อธิบายไปว่ามันต้องถูกตัดมาแน่นอนแต่จะตัดแบบไหนยังไม่ทราบสองไอ้ที่เรานำมารายงานนะคะไม่ได้มีการตัดต่อแต่งเติมเนื้อในเลยอันนี้คือ
อืม อา ครับ อือ ๆ ๆ
สิ่งที่ยืนยันได้ค่ะ
พี่แยมครับนิดนึง วันนี้อาจารย์สมชัยบอกว่าฟังเต็มๆดูแล้วเหมือนมีการคัดชนช่วงที่ dead air อันนี้ใช่ไหมฮะ
ก็อันนี้เห็นเหมือนอาจารย์มาไปไปดูย้อนดูเลยเหมือนอาจารย์มาแก้ใหม่แล้วว่าเออมันก็ไปฟังเสียงของที่คนพูดมันก็ซิงก์กันกับที่นี่แล้วแต่ให้เข้าใจไอ้ไอ้ระบบเวลาการเราประชุมออนไลน์นึกออกไหมคะเวลาเราประชุมอ่ะเวลาเขาแจ้งคำถามมันจะมีแบบดีเลย์บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาๆ อา
ในในในข้อสันนิษฐานสันนิษฐานแล้วนะคะแต่เราก็ไม่ได้ว่า
ครับ อือ ๆ
ประเด็นตรงนี้ไม่ใช่เนื้อหาสาระสำคัญที่ยังนำเสนอนะคะอยากให้ทุกคนโฟกัสที่เนื้อหาสาระสำคัญค่ะว่าสิ่งที่เรานำเสนอข่าวคือสิ่งที่มีการชี้แจงในคลิปกับในเอกสารอยากให้โฟกัส
ครับ <chuckles> อืม อือ ๆ
คำถามไปที่ตรงนั้นมากกว่านะคะ
เออ
อันนี้คือประเด็นหลักที่แอมรายงานข่าวเรื่องนี้ค่ะ
เออ ๆ ๆ ครับ พี่แยมครับ นิดหนึ่งคือหลายคนอยากรู้ เอ่อ ความรู้สึกของพี่แยม เพราะด้วยความที่เป็นสื่อแรกที่ได้ข้อมูลตรงนี้มา หลักฐานตรงนี้มาด้วยเนี่ย วินาทีแรกที่ได้ฟังคลิปเสียงกับเอกสารที่มันหลุดออกมาก่อนหน้านี้แบบ พี่แยมอุทานกับตัวเองไหมฮะ อุ๊ย หรือแบบชิปอะไรแล้ว หรืออะไรยังไง มีไหมฮะ แบบ เฮ้ย มันคือหลักฐานสำคัญอย่างเงี้ยฮะ
ก็แน่นอนค่ะก็ก็เห็นว่าเฮ้ยก็ตกใจแล้วก็
เออ ๆ
อ่าน ทั้งอ่านทั้งฟัง นะคะอย่างละเอียด
อืม
หลายครั้งรวมถึงทำข้อมูล สืบค้นอะไรต่างๆอ่านบันทึกการประชุมทุกข้ออ่านทั้งหมดนะคะแล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวข้องแน่นอนหลักการทำข่าวสืบสวนสอบสวนอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มาแค่ว่าเออเอออยู่ดีๆแล้วได้ได้คลิปมาแล้วจะจะโจรที่อยากจะเฮ้ยเปิดเผยเลย
ครับ อืม ครับ อือ ๆ ๆ
ต้องบอกว่าที่มาที่ไปของการทำข่าวนี้นะคะเราก็มาจากการตั้งคำถามเหมือนกับทุกคนนั่นแหละและเอาจริงๆคือ
ครับ อือ ๆ
ยังเพิ่งมาเริ่มจับประเด็นที่จะทำข่าวเรื่องนี้ก็หลังจากวันที่คุณพิธาออกมาชี้แจงการโอนหุ้นนะในวันที่หกมิถุนายนแล้วก็ออกมาโพสต์หรือพูดถึงประเด็นว่าเฮ้ยจะต้องสกัดกั้นการฟื้นคืนชีพ
อา ครับ
ITV ซึ่งไม่แค่ไม่ใช่แค่นักข่าวหรอกนะที่
อืม
เห็นข่าวแล้วก็ต้องตั้งคำถามแน่นอนคนทั้งประเทศก็ตั้งคำถาม
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกเออโอเคประเด็นเนี้ยเรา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 อยากจะมาตามเองละเพราะมัน
อืม ๆ
มีประเด็นที่น่าสนใจและอย่าลืมว่าอย่างคืออดีตคน
ครับ
ITV นะคะยังก็
<chuckles>
ยังคือคือหนึ่งคนที่ อยู่ในเหตุการณ์การยกเลิกสัมปทานและเป็นหนึ่งคนนักข่าวที่ต่อสู้ในคดียกเลิกสัมปทาน
อา
ITV เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบหกปีที่ผ่านมาเราก็ยังคงอยู่กับคดี
ครับ
การต่อสู้ของระหว่าง ITV กับสปน.มันยังไม่จบเราก็ติดตามข่าวติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดและเราก็
อือๆๆ อ
ทืราบว่าในปีนี้มันกำลังจะมีการตัดสินคดีนี้นะคะและอย่างที่หน้านี้นะคะคุณจตุรงค์เอียดนะคะหรือ
ม ครับ อืม
ซึ่งเป็นบก.ข่าวสามมิติก็เป็นอดีตนะคะบก.ข่าว
ครับ
ITV แล้วก็เป็นหนึ่งใน
อืม
ที่ร่วมต่อสู้ ITV มาด้วยกันแล้วเราก็รู้
ครับ
ว่าอ๋อกำลังจะมีคำตัดสิน ITV แล้วอาจจะมีการกลับมาดำเนินกิจการหลังจากมีการตัดสิน ITV แล้วดังนั้นเรื่องพวกนี้เราก็มีข้อมูลอยู่เดิมแล้วใช่ไหมคะแล้วประกอบ
อืม ครับอืม
เรื่องนี้เราก็มีมีสิทธิ์ที่ตั้งคำถาม มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยไม่ได้มีอเจนดาอะไรนะคะที่หลายคนบอกเอ้ยทำไม
อือ ๆ ๆ อา
ฐปณีย์คือด้วยด้วยสันด้วยความเป็นฐปณีย์อะค่ะมันไม่รู้อธิบายยังไงเพราะว่าเออเรื่องนี้อยากทำเองก็เลยต้อง
ครับ
นำ
อืม
เขาเรียกว่าหลักการทำข่าวสอบสวนนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะคิดจะจะจะเฮ้ยอยากจะไปดูที่ตั้ง
ครับ
ITV แล้วก็จะไปเลยแต่มันมาจาก
<chuckles>
พอพอปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่นั่งไล่ ตรวจสอบเช็คในเว็บไซต์
อืม
ของ ITV หรือการค้นหาข้อมูลทางธุรกิจก็ไปพบว่าเออโอเคปัจจุบันข้อมูลล่าสุดของการดำเนินธุรกิจของ ITV ยังพบสถานะดำเนินการอยู่และบอกเป็นสื่อโทรทัศน์
ครับ อืม
แล้วมันมีตั้ง สามสี่ เว็บมันก็ออกมาตรงกันนะคะแล้วเราก็ดูว่าที่ตั้งของ
อืม
ITV ปัจจุบันน่ะมันอยู่ที่ไหนเพราะว่าถ้าหากว่าเราคำถามว่าอ้าวแล้วตกลงปัจจุบัน
ครับ
ITV อ่ะมีดำเนินธุรกิจสื่อจริงหรือไม่ เราก็ถ้าเป็นฐปณีย์มันเป็นนักข่าวภาคสนามค่ะมันก็ต้องลงสนามไปไปดูใช่ไหมคะ
อืม อาต้องลงพื้นที่ ครับ
ก็อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูที่ตั้งของ ITV ดีกว่าว่าเออเขาตั้งอยู่ที่ไหนก็ได้ที่อยู่คืออันเนี้ยค่ะที่ที่อาคารเอ็มไททาวเวอร์ชั้นที่สิบเจ็ดนะก็เพราะวันนั้นก็ไปปักหมุดใน
อืม ๆ
Google เนี่ยก็ยังไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันคือตึกอ่าที่อยู่ข้างออซีซั่น
อา
<laughs> เข้าไปกับทีมงานไป
อ๋อ
Google เสร็จอ๋อคือตึกนี้แล้วก็โอเคอ่าอ่า
ครับ
เข้าไปบริเวณชั้นยี่สิบเจ็ดซึ่ง
อืม อืม
ตามที่ที่ถูกระบุไว้พอไปยี่สิบเจ็ดก็เจอไปทางซ้ายมันมีป้ายบริษัทอื่นเนี่ยเราก็เข้าไปถามว่าเอ้ย
อา
ITV อยู่ที่นี่หรือเปล่าเขาบอกเอาอยู่
ครับ อืม
ข้ามซึ่งก็พบว่าเป็นที่ตั้งของบริษัทอินทัสแล้วการการไปสอบถามข้อมูลของเราก็เป็นไปตามขั้นตอนปกติค่ะเราไม่ได้แบบอะไรก็
เปิดเผย อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็จะเห็นหน้าคุณฐปณีย์เขาก็เปิดประตูให้เข้าไปพูดคุยแล้วก็เออเราบอกเออเราไม่ได้มาแบบอะไรนะเราแค่มาตามที่อยู่
เออ ๆ
แต่ว่าที่อยู่มันบอกตรงนี้ว่าเป็นที่ตั้งบริษัท ITV ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกเออก็ใช่มันก็เป็นในตามที่อยู่นั่นแหละแต่ว่าเขาคงไม่หาสามารถที่จะให้ข้อมูลใดๆได้ไอเราก็คือการเป็นนักข่าวมันก็ตั้งสมมติฐานแค่อ๋อถ้าดำเนินธุรกิจสื่อออฟฟิศมันก็ต้องเป็นสื่อแบบเหมือนที่
ครับ อา อา
ออฟฟิศ The Standard
เหมือนที่เรา อา ใช่ ๆ
อ่าอ่าต้องมีกล้องมีอะไรอันนี้ค่ะในงานข่าวยามก็รายงานไปไปประมาณนั้น
อืมๆ ครับ ๆ พี่แยม นิดเดียว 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 คืออันนี้มี มีแฟน แฟนพี่แยมหลายท่านถามมาบอกพี่แยมกับรายการข่าวสามมิติเนี่ย จงใจขยี้หรือเปล่า คือวันก่อนหน้าเนี่ย สัมภาษณ์คุณนิก แล้ววันต่อมาก็มาเปิดหลักฐานนี้ เขาเอาไปเชื่อมโยงกันนะพี่แยม
อ่าไม่เลยเนี่ยค่ะถึงพี่จะบอกนะคะมันพี่ก็เริ่มต้นจากตั้งคำถามก่อนว่าถ้าจะตั้งต้นในการทำข่าวสืบสวนสอบสวนในกรณีการ
เออ
ร้องหุ้นสื่อ ITV ของคุณพิธากับประเด็นใหม่ที่มันเกิดขึ้นว่ามีการปลุกคืนชีพ
ครับ
ITV ขึ้นมาหรือไม่นะซึ่งมีสื่อหลายสำนักเริ่มเริ่มเขียนถึงเริ่มตั้งคำถามว่ามีทฤษฎีสมคบคิดไหมดังนั้นหลักการก็คือว่าพอเรา
อืมๆ ครับ
การทำงานของแยมวันก่อนที่พี่จะไปดูที่ตั้งจะตรวจสอบสถานะของออฟฟิศ
อืม
ITV เนี่ยพี่ไปสัมภาษณ์คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะมาก่อนนะคะพี่ไปนั่งคุยกับเขาหนึ่งชั่วโมงเพราะแน่นอนถ้าเราจะเริ่มทำข่าวนี้เราต้องไปคุยกับคนต้นเรื่องที่เขายื่นเรื่อง
ครับ อืม ๆ ครับ ครับ
พี่ก็ไปไล่คุยกับคุณเรืองไกรหนึ่งชั่วโมงเต็มๆแล้วก็มีการเพย์ไลฟ์สดอยู่ใน
อืม
The Reporter ทุกคนไปดูได้
อืม ครับ
เราถามทุกคำร้องเลยเพื่อที่ให้รู้ที่มาที่ไปของเขาและ
อืม
หนึ่งคนที่ต้องถูกตั้งคำถามว่ามีทฤษฎีสมคบคิดหรือไม่นั่นก็คือคุณเรืองไกรเราก็ถามเขาตรงๆเลยนะว่าเออคุณเรืองไกร
อืม อืม
มันมีคนตั้งคำถามว่ามันเป็นทฤษฎีสมคบคิดเพื่อจะฟื้นคืนชีพ ITV หรือเปล่าคุณเพราะก่อนหน้านี้อ่ะมีคุณที่เปิดเผยก่อนการประชุมผู้ถือหุ้นเพียงสองวันคุณรู้จักเขาไหม
อืม
ถ้าคุณเรืองไกรบอกอ๋อไม่ได้รู้จักอันนี้ก็เป็นเป็นการให้สัมภาษณ์ของเขา
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วถ้าเราเราเราตั้งคำถามถึงถึงใครเราก็ต้องไปสัมภาษณ์คนนั้นพี่ก็หาทางในการที่จะติดต่อหาเบอร์จากคุณนิกนะพี่พี่ไม่ได้รู้จักคุณนิกพี่ไม่ได้หาเบอร์เขาพี่ก็ส่งข้อความไปใน
อา อา ๆ อา ๆ ครับ
Facebook เขาว่านี่ฐปณีย์นะ
อืม
ขอเบอร์อยากจะติดต่อสัมภาษณ์เขาก็
อืม อ๋อ
ให้แล้วก็ให้ไลน์มาแล้วก็โอเคนัดหมายเราไปสัมภาษณ์ในวันรุ่งขึ้นวันที่สิบมิถุนาดังนั้นทุกอย่างพี่ไม่ได้จงใจในการขยี้แต่มันเป็นไปตามหลักการของการทำข่าวพระอาจารย์นะคะน้องออฟว่าเมื่อเราจะตั้งคำถามถึงใครเราก็ไปสัมภาษณ์คนนั้นนี่เอาจริงๆพี่พี่แล้วก็พี่หลักการทำข่าวของข่าวสามมิติเราไม่ได้ทำไอ้นี้อยู่แล้วเราต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงใช่ไหมคะ
อ๋อ <chuckles> อาๆ ครับ ๆ ๆ อา ครับครับ
และหลักการสืบสวนสอบสวนก็ตั้งคำถามการเชื่อมโยงเพื่อ
อือ ๆ
ต่อให้เขาจะพูดปฏิเสธอะไรขึ้นมานั่นก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงอันนี้อันนี้ยืนยันนะคะว่าได้
อือๆๆ ครับ
ไม่ได้มีไม่มีการจงใจอะไรแบบนั้นแล้วสิ่งที่เราถามคุณนิกเขาก็รายงานไปตามที่เขา
โอเค อืมเขาพูด
เปิดเผยตามข้อเท็จจริงเลยค่ะ
ครับ ครับ แหม แต่ว่าจริง ๆ ตอนนี้เนี่ยบอกทั้งพี่แยมแล้วก็อาจารย์นะครับ คุณนิกเนี่ยตั้งแต่ไปคุยกับพี่แยม ไปคุยกับพี่ยุทธเมื่อเช้า หลังจากนั้นแกไม่รับโทรศัพท์ใครเลยนะครับ ทุกสื่อนี่ติดต่อแกไม่ได้แล้วนะตอนนี้ <laughs>
เออ ก็โอเคเข้าเข้าใจคุณนิกอะนะคะแต่ว่าเอ่อด้วยความใจจริงเลยเราก็ไม่ได้แบบอะไรเราก็แค่เอ่ออยากจริงๆสิ่งที่คุณนิกให้สัมภาษณ์นะก็เป็นไปตามเอ่อข้อเท็จจริงว่าคุณนิกเขาก็เป็นอดีตผู้ถือหุ้นนะก็มีการโอนหุ้นให้คุณภานุวัฒน์ขวัญยืนแล้วก็ถามความสัมพันธ์กับคุณภานุวัฒน์เป็นรุ่นน้องที่ทำงานเหตุที่เอ่อเอ่อโอนหุ้นให้กับคุณภานุวัฒน์ก็เพราะว่าจะต้องลงสมัครสสในปีหกหกก็ต้องมีการโอนไว้นะซึ่งเป็นการโอนซึ่งมันมีสองแบบนะอาจารย์เนี่ยครับไม่แน่ใจแต่อธิบายไปหรือเปล่าคุณนิกเขาบอกว่าเขาก็เป็นผู้จัดการมรดกที่รับโอนหุ้นมาจากแม่เมื่อปีสี่เก้าเหมือนกันนะคะดังนั้นคือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่รู้ข้อมูลนี้ดังนั้นเขาก็บอกว่าโอเคในในการประชุมผู้ถือหุ้นเขาก็ไป
อือๆ ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
มีการเชิญประชุมเขาก็เห็นว่าโอเคมีชื่อ
ครับ
ของนักการเมืองก็เลยเป็นประเด็นที่ถามในฐานะตัวแทนผู้ถือหุ้นเพราะว่าไม่อยากให้
อา อาๆ ครับ
ITV จะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอันนี้ค่ะก็เป็นประเด็นที่คุณนิกตอบมานะคะใช่แล้วเขาก็มองว่า
อ๋อ หวังดี ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
เออเขาเป็นหนึ่งในอดีตผู้ถือหุ้นที่อยากจะเห็นว่าถ้า ศาลมีคำพิพากษา
ครับ
คดี ITV ชนะขึ้นมาเนี่ยจะเยียวยาและจะกลับมาทำสื่อหรือเปล่านะคะอันนี้คือข้อ
อา ครับ อือ ๆ
จริงที่รายงานข่าวจากคุณนิกแต่ดันว่าสิ่งที่คุณนิก
ครับ
อธิบายเกี่ยวกับการคำถามของถามของภานุวัฒน์ซึ่งมันก็เป็นคำตอบเดียวกับในบันทึกเอกสารที่เป็นข้อความกลับไม่ตรงกับคลิปที่แยมได้ซึ่ง
อืม ในคลิปอืม ๆ
แค่นั้นเองค่ะเราวัน
ครับ
ในวันที่สิบวันต่อมาเมื่อเมื่อคืนถึงเป็นการรายงานข่าวชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการตั้งคำถามแล้วก็มันมาจากความ
อา
ประสงค์ของแหล่งข่าวที่อยากให้เรา ตั้งคำถามนี้ว่าสุดท้ายแล้วกระบวนการเราเนี่ยที่มีการชี้แจงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถึงไม่ตรงกัน
ครับ อืม
ใช่ไหมคะ
ครับๆ ๆอา
เพราะว่า ผู้ถือหุ้นที่ที่คนที่แหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลมามันก็มาจากเจตนาเดียวกันว่าเขาต้องการที่จะไม่อยากให้เห็นเรื่องของ ITV ถูกนำไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะคะ
อืม ครับ
ด้วย
อืม ๆ
สิ่งที่ กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นก็ขอให้โปร่งใสแค่นั้นเอง
อา
ดังนั้นข่าวเมื่อคืนเปิดประเด็นไปก็เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากสิ่งที่ปรากฏอยู่เนี่ยแหละชี้แจงถึงขั้นตอนต่างๆอะไรต่างๆออกมาตามข้อเท็จจริงเท่านั้นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ ๆ พี่แยมครับ นิดหนึ่งครับ คือ ณ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ มีมุมมองต่อของอาจารย์สมชัยที่เขาบอกว่า เอ่อ คนที่มีคลิปหรือคนที่ได้คลิปมาเนี่ย ควรจะรีบส่งคลิปเนี้ยให้ กกต. ตรวจสอบโดยเร็ว เพราะว่าเป็นหลักฐานชิ้นดีเลย ตรงนี้พี่แยมได้มีการพูดคุยกับ กกต. หรือว่าส่วนตัวจะส่งหรือยังไงไหมครับ หลังจากนี้
คือเราทำหน้าที่สื่อมวลชนนะคะคุณนิคะอาจารย์มุนินคะแดมมีหน้าที่ในการรายงานข่าวข้อเท็จจริงอะไรออกไปแล้ว
ครับ อืม
กระบวนการในการตรวจสอบหรืออะไรต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่อาจจะ
อืม
ดำเนินการกันเอาตามที่
อา ๆ
แต่ละฝ่ายคิดว่ามีข้อมูลไหนที่อยากจะให้เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของกกต.อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของคนที่เกี่ยวข้องที่จะ
อา
นำเรื่องเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการแต่
ๆ ครับ
เราในการทำข่าวเรารายงานข่าวไปแล้วโอเคสิ่งที่เราต้องทำต่อไม่ใช่ว่ามีหน้าที่เอาเรื่องของเราเนี่ยไปยื่นให้ใครต่อใครเรายื่นไปร้อยผ่านข่าวของเราสิ่งที่เราทำต่อคือต้องตามเรื่องราวเหล่านี้ต่อค่ะว่าว่าจริงๆข้อเท็จจริงแต่ละฝ่ายเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นมันจะไปในทิศทางไหนในหน้าที่ของสื่อมวลชนเท่านั้นดังนั้นถ้าถามว่าพี่คงไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม <chuckles> ครับ อือ ๆ ๆ ครับ อา ครับ อา
วันนี้
<laughs> งั้น
จริงไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรแล้วเราบอกตรงนะคะเพราะว่า
<laughs> โอเค
ไม่เป็นทำงานต่อเลยเพราะว่ามันมีข้อมูลที่เราจะต้องตามต่อ
อืม ๆ
หรือหรือหรือทำต่อเรื่องนี้ค่ะกลายเป็นว่าวัน
ครับ
คือไม่มีเวลาทำเอกสารเลยค่ะอาจารย์ไม่มีเวลานะ
ๆโดนสัมภาษณ์
ข้อมูลโดย
<laughs> งั้นพี่แยมผมขอ
โอ้ยนะคะ
ผมขอนิดเดียว เดี๋ยวจะปล่อย จะปล่อยพี่แยมไปแล้ว ขอนิดเดียว
ได้ได้
ไหน ๆ ไหน ๆ พี่แยมเมื่อกี้บอกมาแล้วว่า ประเด็นตรงนี้ที่พี่แยมตามดูมาเนี่ย มันเริ่มมาจากทีละคนนะครับ อ่า คุณเรืองไกร คุณนิก หรือใครก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ ผมถามต่อว่า คนต่อไปที่พี่แยมจะไปตามเนี่ย คือคุณคิมหรือเปล่าครับ วันนี้นักข่าวถามกันให้ควักเลย
ใช่ค่ะก็แน่นอนเราก็อยากจะได้ข้อเท็จจริงนะคะจากผู้ที่งานที่เกี่ยวข้องแต่จริงๆแล้วยังมีตัวละครที่กำลังตามอยู่
อืม
ในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
อีกตัวละครเดียวกันนะคะแต่ว่าอย่างที่ว่าวันนี้มีเวลาทำต่อเลยค่ะขออนุญาตทุกคนนะคะขอไปทำงานต่อ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้ถ้าถามว่าในมุมของนักข่าวนะคะยังบอกตรงนะคะว่าเอ้ยยังไม่ได้มีทุกคนโอ้ยคุณฐปณีย์เอ้ยไม่คิดว่าขยี้อะไรหรืออะไรต่างๆหรือเปล่า
อืม อ้อ
ไม่ ถ้าถามทุกคนว่าถ้าคุณเป็นนักข่าวแล้วคุณได้ไปเห็นข้อมูลหรือข้อเท็จจริงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นประเด็นที่จะถูก คิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องตรวจสอบอะ
ครับ
เมื่ออยู่ในมือเราแล้วอะ เราอะ จะไม่ทำหน้าที่นั้นอะไม่ได้ สิ่งที่พี่ทำก็เพราะว่าพี่ได้ไป
อืม ๆ
เห็นพี่ได้ไปดู
ครับ
เกิดคำถามข้อสงสัยนั้นเราก็มีหน้าที่ในการเราก็รายงานข่าวไปแค่นั้นจริง
ครับ อืม ๆ ๆอะเอ่อ
ๆมันก็ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะกับการเปิดประเด็นนี้เอาเราก็ต้องบอกตรงๆ